สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวธาตุน้ำเข้าสู่แรนดอมหัวข้อของการรอคอยปาฏิหาริย์ค่ะ คลิปนี้นะคะในหัวข้อแรนดอมถ้าคุณมาเจอหรือความบังเอิญดึงดูดและโชคชะตาพามานะคะ ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์วันหนึ่งฉันหวังว่าเธอจะกลับมาอยู่ด้วยกัน ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกของคุณที่กำลังรอคอยใครสักคนอยู่ค่ะธาตุน้ำค่ะ และเจ้าของคลิปนี้ที่เป็นพลังงานนี้คือคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุน้ำประกอบไปด้วยสามราศี ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎ ลัคนามีน ลัคนาพิจิก ลัคนากรกฎ ฟังคลิปนี้ได้เป็นพลังงานของราศี เป็นพลังงานของลัคนา คุณรู้ไหมคะว่าบางครั้งการรอคอยบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่ามันลิบหลี่จริงๆ เราก็คาดหวังว่าปาฏิหาริย์อาจจะนำพาให้คนรักของเรากลับคืนมาด้วยความรู้สึกที่เราส่งออกไปมากๆ หรือการขอพรใดๆก็ตาม หรือเราคาดหวังว่าวันหนึ่งเขาจะคิดได้จนกลับมาหาเรา วันนี้ค่ะ อาจารย์จะหยิบไพ่ใบแรกให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นพลังงานที่ คุณรอคอยปาฏิหาริย์แค่ไหนด้วยไพ่ใบนี้ นี่คือพลังงานที่คุณกำลัง อยากให้เขากลับมาเป็นพลังงานของความเชื่อในปาฏิหาริย์มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรู้กันนะคะ ตำแหน่งอีกใบหนึ่งเป็นไพ่พลังงานที่เป็นตัวแทนของปาฏิหาริย์ค่ะ นี่คือปาฏิหาริย์ของคุณ เป็นสิ่งที่โชคชะตาฟ้าลิขิต นี่คือพลังงานปาฏิหาริย์ค่ะ สังเกตนะคะว่าอาจารย์วางห่างกัน ในช่องว่างที่เกิดขึ้นนะคะ นี่คือเกณฑ์สมพงษ์ของราศีค่ะ และอีกใบหนึ่งเชื่อมโยงด้วยนักษัตรค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เพราะบางคนรู้ราศีบางคนไม่รู้ราศีรู้แต่นักษัตร เดี๋ยวเราไปเช็คพลังงานกัน แต่ถ้าเหมือนการดูดวงส่วนตัวเลยคืออะไรรู้ไหมคะ บังเอิญคนนั้นตรงทั้งราศีและนักษัตรค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ไพ่ไม้ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นตำแหน่งของความเชื่อในปาฏิหาริย์ของการรอคอยคนรักของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้คืออะไร คุณเชื่อมากค่ะ คุณเชื่อและคุณอยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น คุณคาดหวัง คุณอ้อนวอน คุณมีความรู้สึกว่าเขายังมีความห่วงใยคุณอยู่บ้าง จะด้วยการทักทายบ้าง อาจจะไม่ได้บ่อย หรือว่าการพูดคุยใดๆ คุณเชื่อมั่นว่าปาฏิหาริย์นั้นย่อมเป็นจริงนะคะ แต่การรอคอยปาฏิหาริย์นั้นคุณไม่ได้ทุกข์ คุณไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับ คุณยังเป็นตัวคุณที่ยังคงรักตัวเอง เพียงแต่คุณคาดหวังว่าถ้าวันหนึ่งเขาและเธอคนนั้น จะกลับมาเพื่อมาอยู่ด้วยกัน ความหวังเนี้ยคุณก็เชื่อมั่นว่าอาจจะเกิดขึ้นสักวัน คุณเชื่อว่าปาฏิหาริย์จะเข้าข้างคุณค่ะ คุณเป็นคนที่ รอคอย แต่บางคนน่ะ บางคนรอด้วยใจทรมาน แต่ชาวธาตุน้ำรอปาฏิหาริย์ด้วยหัวใจที่ สบายๆชิลๆซะมากกว่า เราไปดูค่ะไพ่ใบที่สองราศีเขาและเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนอยู่ในกลุ่มราศีนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มราศีมังกรค่ะราศีพฤษภแล้วก็ชาวราศีกันตามที่อาจารย์ชี้นะเราไปดูนักษัตรเพิ่มเติมนะคะนักษัตรที่เขาและเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนนักษัตรที่อยู่ในกลุ่มของชาวชวดกุลขานมะเสงละกาฉลูค่ะนะคะทีนี้คนที่ติดตามอาจารย์วาสนาใหม่จะงงว่าทำไมต้องบอกแบบนี้บางคนรู้ราศีแต่ไม่รู้นักษัตรหรือลืมไปแล้วนะคะแต่ถ้าเขาและเธอคนนั้นตรงแค่ราศีคลิปนี้คุณดูตลอดทั้งคลิปนะคะหรือเขาไม่ตรงราศีไปตรงนักษัตรถือว่าใช้ได้อาจารย์เพิ่มพลังงานเข้ามาอีกตัวหนึ่งเป็นพลังงานของอูเป็นพลังงานของเลขเก้าค่ะทีนี้อาจารย์จะบอกแบบนี้นะคะว่า ถ้าเขาและเธอคนนั้นที่คุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่เขาตรงทั้งราศีแล้วดันสมพงษ์เชื่อมโยงกับนักษัตรอยู่ในคนคนเดียวกันแล้วดันมีเลขเก้าอาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเดือนกันยายนหรืออาจจะเป็นเดือนที่คุณพบรักกันหรือเป็นเดือนที่คุณเลิกกับเลิกกันไปหรือว่าเป็นจำนวนปีในการคบหาจำนวนปีในการอยู่ด้วยกันอะไรก็ตามหรือเขาจากคุณไปเก้าวันเก้าเดือนอะไรก็แล้วแต่นะคะเลขเก้ามีอิทธิพลค่ะเลขเก้าอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขาด้วยหรืออาจจะเป็นเลขท้ายบัตรประชาชนเลขท้ายเบอร์มือถือสี่ตัวหลังทะเบียนรถนะคะหรือว่าอาจจะเป็นชั้นคอนโดเลขที่บ้านใดๆก็ตามจะมีเลขเก้าเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขาหรืออาจจะเป็นวันสำคัญของพวกคุณอาจจะเป็นวันแต่งงานวันขอความรักก็ได้ลองลองทบทวนความรู้สึกดูนะ ไปต่อค่ะไพ่ใบสุดท้ายสำคัญและปาฏิหาริย์จะเข้าข้างหรือเปล่าคุณเชื่อในปาฏิหาริย์แต่ถ้าปาฏิหาริย์ไม่เข้าข้าง แม่อาจารย์ก็ลุ้นไปกับคุณเลยอ่ะเออไม่อยากเปิดเลยอ่ะไปเปิดกันนะอาจารย์แอบดูก่อน เฮ้ย <laughs> แอบลุ้นทุกคนกำลังจะแบบว่าโมโหอาจารย์แล้วใช่ไหมอ่ะไปต่อนะคะชาวธาตุน้ำปาฏิหาริย์ในที่นี้ค่ะปาฏิหาริย์รับทราบ คุณอาจจะเคยขอพรคุณอาจจะเคยบอกว่าอะไรที่บังตาเขาอะไรที่ทำให้เขาตาบอดตามืดตามัวหลงผิดหรือเห็นผิดเป็นชอบหรือกำลังทำผิดต่อคุณเนี่ยได้ลืมหูลืมตาได้ตาสว่างไม่ว่าคุณจะอธิษฐานขอพรอยู่นะคะเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์น่ะไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของปาฏิหาริย์คุณคาดหวังคุณมีความสุขและคุณเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์นั้นมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับคุณค่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้รับทราบนะคะเชื่อมโยงสิ่งที่คุณร้องขอแสดงว่าสายใยของพวกคุณยังไม่ได้ขาดนะเขาจะห่างหายไปเขาจะทำผิดอะไรก็ตามคุณยังยังพร้อมที่จะรับรักเขาอยู่และปาฏิหาริย์ก็ยังพร้อมผูกสายใยอยู่ดังนั้นสายใยยังไม่ขาดนะอันนี้คือ keyword สำคัญว่าสายใยยังมีนะ อ่ะเราไปดูกันเมื่อปาฏิหาริย์เข้าข้าง อาจารย์จะเปิดไพ่ชุดต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็น อาจารย์ชุดไหนดีนะอ่ะชุดนี้ดีกว่า เอาชุดนี้ดีกว่านะคะ เป็นพลังงานที่จะบอกว่าปาฏิหาริย์คือการเริ่มต้นที่เราจะได้กลับมารักกันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะขยายความ เพราะว่าสายใยคุณมีคุณไม่มีไพ่ตำแหน่งเสียนะ ดังนั้นอาจจะเป็นเกณฑ์คู่รักก็อาจจะมีเกณฑ์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น หรือว่าเป็นเกณฑ์สามีภรรยาที่เลิกกันไป ก็อาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เพราะสายใยยังหนักแน่นอยู่ ยังมีสายใยอยู่นะ สายใยเกิดขึ้นในช่องในในตำแหน่งของปาฏิหาริย์ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานที่อาจารย์ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิด ดังนั้นเป็นองค์รวมภาพรวม อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ หรืออาจจะเกิดไปแล้วในอดีต หรืออาจกำลังจะเกิดขึ้นในเวลานี้คาบเกี่ยวอนาคต หรือไม่ไม่เกี่ยวกับคุณเลยก็ได้ แต่คุณมาฟังเพื่อความบันเทิง เพื่อความสุขจะรูปแบบไหนยินดีต้อนรับนะคะ ไปค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ แสดงว่าสายใยและปาฏิหาริย์ของคุณนะคะ ยังมีเกณฑ์เชื่อมโยง เอาเอาไพ่ปาฏิหาริย์วางตรงนี้นะสายใยของคุณยังมีเกณฑ์เชื่อมโยงอยู่นะคะ แล้วก็มันมีภาพความประทับใจในสมัยที่คุณกับเขาเคยอยู่ด้วยกัน มันเป็นความเอื้ออาทรความประทับใจที่มันค่อยๆผุดขึ้นมา แต่ก่อนอาจจะไม่ได้คิด แต่ตอนนี้เริ่มเห็นเป็นภาพคุณทำไอ้นู่นไอ้นี่ เป็นภาพครอบครัว เป็นภาพของการไปกินไปเที่ยวนะคะ หรือไปเอ่อไปเที่ยวภูเขา ไปเที่ยวอะไรด้วยกันนะคะ มันมันเหมือนเป็นภาพของคุณอะค่อนข้างขึ้นมาในใจเขา แล้วแล้วมันจะขึ้นมาทำไมนะ นี่ไง ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาเพราะว่ามัน มันเป็นความรู้สึกดี รู้สึกอบอุ่น รู้สึกคิดถึง สายใยเกิดขึ้นเหมือนสายธารน้ำไหล นั่นหมายความว่าพลังงานดอกไม้ดอก ดอกไม้สองดอกบานอยู่ที่ถ้วยแห่งความรัก สายใยกำลังจะเกิดค่ะ ค่อยๆเกิดขึ้นในหัวใจของเขา แสดงว่า ปาฏิหาริย์ กำลังให้ให้คุณกับคุณนะ อาจารย์มองแบบนี้นะ คุณอาจจะต้อง ไปทำบุญด้วยการปล่อยปลาเพิ่มขึ้นนะ อาจจะอาจจะเสริมดวงได้ด้วยนะคะ เริ่มมีปาฏิหาริย์ เริ่มมีความรักเกิดขึ้น แสดงว่าเขาเขาและเธอคนนั้นที่จะเลิกกับคุณไปด้วยเหตุการณ์ที่เลวร้าย จบไม่สวยหรืออะไรก็ตาม หรือว่าห่างกันไปเงียบกันไปใดๆก็ตาม พลังงานนั้นน่ะมันทำให้เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ ความคิดถึงอ่าความคิดถึง <laughs> ขอโทษค่ะ ความคิดถึงที่คุณกระจัดกระจายส่งไปน่ะ รับรู้รับทราบด้วยความรู้สึกที่มันเหมือนจูนกันติดเนาะ ไพ่ใบต่อมานะ เขาเหมือนกับรอเวลา รอบางสิ่งบางอย่างที่จะเคลื่อนที่เคลื่อนย้าย พาตัวเองกลับมาหาคุณอีกครั้ง แต่เขาติดกังวลใจ เขาติดอุปสรรคในเรื่องของ เขาไม่สามารถกลับมาได้ในเวลานี้ เหมือนมันมีอุปสรรคหลายเรื่องราวที่เขากำลังคิดอยู่ ว่าเขาควรจะกลับ แต่เขาว่าตั้งใจจะกลับ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะกลับเวลาไหน เมื่อไหร่ ตอนไหน มันดูเป็นอุปสรรคไปหมดเลย แต่หัวใจตอนนี้มันเรียกร้องอยากจะกลับไปต่อนะ เขากลัวบางสิ่งบางอย่างแสดงว่าหลังของเขาก่อนที่เขาเขาจะมาหาคุณเนี่ยไพ่พลังงานเนี่ยคือการหัวเรือเนี่ยผ่านมาทางเนี้ย ไพ่พลังงานผ่านมาแล้วมีสายน้ำเชื่อมโยงกับความรักความคุ้นเคยที่มีต่อคุณเขาคิดถึงคุณนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเขากำลังพังทลายของความสัมพันธ์ที่เขาจากมา แสดงว่าเขามีปัญหากับความรักของเขาหรือความสัมพันธ์ที่เขาทำที่เขาสร้างขึ้นนะคะแล้วมันมันมีปัญหาจนขั้นถึงขั้นพังทลายหรือจบจบกันแบบพังทลายแบบไม่มีชิ้นดีแล้วสิ่งที่เขา คิดว่ามันการเลิกจากคุณแล้วไปคบคนนั้นน่าจะดีมันกลายเป็นพังไปหมดเลยเหมือนกับว่าเขาไปติดกับไม่ใช่แค่ความรักเหมือนกับว่าเขาได้ตำแหน่งหน้าที่การงานจากหน้าหน้าตำแหน่งหน้าที่การงานหรือการเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจบางอย่างจึงทำให้เขาไปจากคุณ แต่พอไปแล้วอ่ะมันมันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดทุกอย่างมันพังทลายหมดเลยชีวิตก็พัง เอ่อการงานก็ไม่ได้เรื่องความรักก็ไม่แย่ก็แย่มันพังไปเลยมันเกินความคาดหมายของเขาเขาว่าอยาก ดูตามตำแหน่งที่อาจารย์ชี้นะคะเขาอยากจะกลับมาหาคุณแล้วนะสายธารมันเชื่อมโยงมาแล้ว แต่การกลับมามันมีอุปสรรคค่ะเขายังไม่สามารถกลับมาได้เขาต้องเคลียร์พลังงานที่มันพังทลายนี้ก่อนนะไปต่อนะ คุณแค่รอรอที่ ปลายทางของสายน้ำแค่นั้นเองสายใยจะผูกกันมาคุณแค่รอ รอรอแบบสบายๆถือถ้วยรอเลยค่ะถือพลังงานแห่งความรักถ้วยแห่งความรักรอคอยได้เลยเขาจะกลับมาแน่เพียงแค่ขอขอให้เขาได้เคลียร์อุปสรรคบางสิ่งบางอย่างเสียก่อน การรอคอยของคุณนะคะ และการจากลาของ คือตอนนี้คุณมีภาพของการจากลาของเขา มันยังคงเป็นเหมือนเป็นเงาดำที่ครอบงำจิตใจของคุณอยู่นะคะการสิ้นสุดนะคะ แต่ว่าพอเขาจะกลับมาจริงๆเนี่ย มันเหมือนกับว่าตัวคุณก็ก็กังวลใจนะคะ ว่าเขาจะจากคุณไปอีกหรือเปล่าแต่อาจารย์มองว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาเนี่ยมันเป็นพลังงานที่เขาเหมือนสำนึกผิด รู้รู้ในสิ่งที่มัน คือเหมือนเขาก้าวพลาดค่ะคิดผิดอะค่ะ แล้วก็ อยากกลับมาแต่ว่ายังติด พันธนาการติดเรื่องราวอาจารย์ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรมันทำให้เขากลับมาหาคุณไม่ได้แต่ใจเขาว่าเป้าหมายคือจะกลับแล้วแหละนะคะตอนนี้เขาแอบมองแอบดูแอบส่องบางครั้งอาจอาจจะกำลังติดต่อคุณอยู่ด้วยพูดคุยกันอยู่ เขาอยากมาพักใจค่ะเขารู้แล้วว่าคนที่ดีที่สุดอ่ะมันอาจจะเป็นคุณ เพราะว่าเขา เขาอยากจะกลับมาดูแลคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ โชคชะตามาแล้วค่ะ วัฏจักรค่ะ วันหนึ่งที่เขาเคยจากไป แล้ววันหนึ่งเราก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเดินกลับมาในเส้นทางเดิมๆ เพราะว่ามันยังมีสายใยอยู่ มันเหมือนวงล้อของเกวียน เหมือนวงล้อแห่งแห่งโชคชะตานะคะ บางคนก็เรียกวงล้อ บางคนก็เรียกกงล้อเนาะ มันกำลังหมุน ดังนั้น มันเหมือนค่ะ เราสุขก็สุขอยู่ไม่นาน ทุกข์ก็ทุกข์อยู่ไม่นาน ทุกสิ่งทุกอย่างมันรออยู่อีก อีกครึ่งวงกลมนึงอะค่ะ ที่มันกำลังจะหมุนมาเนาะ อาจารย์จึงมองว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยได้รับพลังงานของสายใยของ ปาฏิหาริย์ในรอบนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็น่าจะมีเกณฑ์อยู่นะ ไปต่อ โอ้ เขามาแน่ละ เขามาแบบ มาเต็ม มาเต็มตัว มาเต็มที่ แต่การมาครั้งนี้คือ เขาต้อง ต้องจัดการตรงนี้หรือ ปล่อยทิ้งเป็นภาระแล้ววิ่งกลับมาหาคุณ อันเนี้ยคุณต้องเคลียร์ให้ดีนะ เพราะว่าอาจารย์มองว่า เหมือนเขาอะพอตรงไหน ลำบากก็ทิ้งหรือเปล่า อันนี้อาจารย์ไม่ได้โจมตีเขานะ เพราะคุณเป็นพลังงานของสายใยที่คิดถึงเขา แต่คุณมีหน้าที่เช็คแล้วก็สกรีนอย่ารับรักเขาจนหมดหัวใจ เพราะเรารอมานาน จงดูว่าเขาอะไปเอาหนี้สินกลับมาหรือเปล่า เขา หนีหรือทิ้งภาระ หรือ เขาหมดใจจากทางนั้นจริงๆ แล้วกลับมาหาเราด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆ อันนี้มันเป็นวงล้อ เพราะฉะนั้นมันยังไม่นิ่ง คุณต้องเช็คให้ดี อ่า คุณต้องเช็คนะ ชาวธาตุน้ำเตือนก่อนนะ อ่ะ เราไปเปิดไพ่พลังงานชุดใหม่ดูอีกนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ขอ ขอเช็คปาฏิหาริย์นิดนึง ที่จริงปาฏิหาริย์อาจจะต้องเสริม อืม เมื่อไพ่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ปาฏิหาริย์ของคุณคือสายใยนะ เอ่อ สายใยยังมีอยู่เนาะ ความ มัน มัน มันเป็นความผูกพันในช่วงชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ที่เคยอยู่กับคุณอ่ะ มันคือมันสบายอะ ว่างั้นเถอะ ทีนี้เราต้องเช็คเขาว่าเขาไป เขา พอเขาลำบากแล้วเขานึกถึงเราเหรอ แล้วถ้าเขา เขาเกิด เกิดเจอคนที่สบายกว่านี้เขาจะทิ้งเราไหม อันนี้คุณต้องเช็คนะ เป็นพลังงานที่ต้องเช็คมากๆเลย เพราะว่า เขากลับมาครั้งนี้คือยังไงคุณก็ไม่ตัดขาดเขาอะยังมีความสัมพันธ์ เพราะวงล้อของโชคชะตามันขึ้น เขาเดินทางมาเมื่อไหร่ คุณแค่รอเท่านั้นเอง รอการหมุนเวียนการคืนตัว การคืนที่ของเขานะคะ แต่ไพ่ของการแตกหักที่มันติดตามหลังเขามาเนี่ยมันคืออะไร คุณจะต้องไปสอบถามเขาให้ดีเนาะ แล้วการที่เขาว่าองอาจหาญกล้ากลับมาหาคุณเนี่ย เขาสำนึกผิดอะไร อันนี้คือเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องจัดการ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปล่อยความรู้สึกจนไม่ได้ตรวจเช็คอะไรนะ อ่ะ เราไปต่อนะคะ อาจารย์เปลี่ยนไพ่ชุดใหม่ค่ะ แล้วรักของเราจะลงเอยอย่างไร อาจารย์เตือนแล้วในเรื่องของการเช็ค ในสิ่งที่เขาจะกลับมา เราเช็คแค่ความรัก เขารักเราโอเคกันเราเข้าใจแหละ แต่ว่าต้องเช็คหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่า สิ่งที่เขาหายไป แล้วสิ่งที่เขาหนีจากมา และคำพูดที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงเท็จแค่ไหน อันนี้ อันนี้คุณต้อง ต้องใช้หัวใจมากๆ หัวใจอย่างเดียวไม่ได้ หัวใจต้องจูนกับสมองนะ อ่ะเราไปดูไพ่ใบต่อไปนะคะเราจะลงเอยอย่างไรนี่ไงไพ่ใบนี้มาแล้วแสดงว่ามันต้องมีเรื่องอะไรที่มันเป็นความผิดพลาดแล้วเขาถึงได้ทิ้งเขาถึงได้กลับมาหาคุณไพ่เป็นพลังงานที่ บ่งบอกว่าต้องมีเกณฑ์อะไรเกิดขึ้นนะคะถ้ามีเกณฑ์แบบนี้เกิดขึ้นต้องตรวจสอบดีๆนะคะรักอะรักจะกลับมากลับมาแน่แต่ว่ากลับแล้วมีอะไรที่เราต้องช่วยเขาหรือเปล่าอ่าต้องดูไพ่ใบนี้สิบดาบโอ้รักเขาพังทลายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ดีไม่ดีเขากับคนคนนั้นน่ะอาจจะเลิกกันไม่จบไม่สวยด้วยซ้ำหรืออาจจะมีการขึ้นลงขึ้นศาลก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่ฟาดฟันกันคือจบไม่สวยแน่นอนก็ถึงได้ให้คุณเยียวยาหัวใจในรอบนี้คือ เขาเขาอยู่กันไม่ได้แล้วแหละทางนู้นน่ะนะเพราะเหมือนตายทั้งเป็นแล้วนะคะจบไม่สวยเกลียดเงาอ่าเขาเรียกว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกันเลยทีเดียวเนาะ นี่แหละค่ะเขาถึงได้เดินทางกลับมาหาคุณแล้วแล้วคุณควรจะทำยังไงไปต่อเนาะโอ้ไพ่ใบนี้มาแล้วนะ มาใบเดียวกันเลยในตำแหน่งเดียวกันเลย มาใบเดียวกันในตำแหน่งเดียวกันนั่นหมายความว่า เอ่อน่าจะมีเรื่องราวของ อุปสรรคที่เขาอาจจะเหนี่ยวนำกลับมาหาเราด้วยนะแล้วอุปสรรคนั้นคราวนี้เรือหันมาทางนี้เขาบอกว่าให้คุณเช็คให้ดีๆการกลับมาครั้งนี้อาจจะไม่ธรรมดา นี่ไงกลับมาหาคุณด้วยนะคะปรารถนาในรัก นี่ไงไพ่ของการตรวจเช็คตรวจตรวจเช็คตรวจสอบข้อมูลสิ่งที่เขาระบายออกมา สิ่งที่เขาสื่อสารออกมา และสิ่งที่เขาพูดความเป็นจริง เขาต้องบริสุทธิ์ใจที่จะพูดทุกเรื่องกับเราการกลับมาแค่เพียงรักอย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้รอบนี้คุณเท่านั้นจะต้องเป็นคนฉลาด นะคะต่อให้รอเขาถ้าคุณฉลาดมากพอคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องจัดการความรักครั้งนี้ไปในรูปแบบไหนค่ะ และลงเอยอย่างไรคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงเอยอย่างไรคุณก็รอให้การกลับมาของเขาเกิดขึ้นแล้วก็อยู่กับปัจจุบันแล้วฟังเขาว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรมันอาจจะหนักเบาแล้วแต่ดวงชะตาค่ะมันไม่เหมือนกันดังนั้นคุณจึงมองว่าอะไรที่มันยังยังไม่เกิดก็แค่ตั้งรับมันให้ดีแล้วก็รอฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้น ตอนนี้คุณก็คาดเดาอะไรไม่ได้แค่รอเขาแค่นั้นเอง แล้วโชคชะตาอยากจะบอกอะไรคุณ โชคชะตาบอกว่าก็ต้องเช็คดีๆอืมเช็คดีๆเขาจะหยุดเจ้าชู้หรือเปล่า พลังงานนี้อาจจะมาแตะเรื่องเงินคุณด้วยนะคะแสดงว่าเขาอาจจะมีเรื่องราวมาขอร้องคุณด้วย แต่คุณก็มีความสุขที่เขากลับมา อะไรที่คุณช่วยได้คุณก็ช่วยแต่ถ้าอะไรที่คุณช่วยไม่ได้คุณก็จะบอกกับเขาตรงๆนะคะแต่ว่าคุณมีความสุขที่เห็นเขากลับมาความสุขใบนี้มันมันแปลกอยู่อย่างมันเป็นความสุขที่อยู่บนพื้นฐานของความสุขใจนะแต่ในขณะเดียวกันน่ะ ไพ่ของตำแหน่งแปดดาบของคุณก็คือความสงสัยในการกลับมาเหมือนกันว่าเขาอะกลับมาเพราะใจเสน่หาคุณ และอยากมาเริ่มต้นกันใหม่ หรือเขาต้องการให้เราช่วยอะไร นั่นแสดงว่าคุณก็ยังยังกังวลเรื่องนี้เหมือนเป็นคีย์หลักในใจนะก็ยังแอบกังวลอยู่ แต่ถามว่าดีใจไหมดีใจที่ปาฏิหาริย์เข้าข้าง แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันเบาๆ อาจจะแค่แบบว่าเอ่อ เอาเงินที่เคยลงทุนแล้วเจ๊ง ตอนนี้มาแต่ตัวเพื่อมาอยู่กับคุณก็ไม่เป็นไร คุณอาจจะรับได้ ไม่มีหนี้สินติดมาก็ได้ นี่คือการยกตัวอย่างนะคะ หรือเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไปอยู่กับทางนู้น ติดค้างการลงทุนก็ก็มันอยู่ที่คุณอีกค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจึงเป็นแปดดาบไง คุณไม่รู้หรอก นอกจากรอเวลาให้เขามาแค่นั้นเองนะคะ นี่คือภาพรวมของชาวธาตุน้ำถามว่าจะมีเกณฑ์กลับมาไหม มีเกณฑ์กลับมาแต่มีข้อข้อแม้แปลกๆในตัวเขาหรือมีเรื่องราวตามหลังเข้ามา อันนี้คุณต้องเคลียร์ ถามว่าใจคุณตื่นเต้นไหม คุณดีใจไหม คุณดีใจ ถ้าช่วยได้ไม่หนักเกินไปคุณช่วย แต่ถ้าช่วยไม่ไหวคุณก็จะบอกเขาไปตรงๆ และคุณก็จะดูว่าเขายังอยากอยู่กับคุณไหม นี่คือความรู้สึกของคุณนะคะ อาจารย์มองว่าคุณยังตัดเขาไม่ขาด เพราะฉะนั้นก็พูดคุยรอบนี้ ชาวธาตุน้ำเนี่ย ใช้อารมณ์ ไม่ได้ในการกลับมาของเขา ใช้ความรู้สึกนำได้ไหม ได้ แต่ว่านำไม่ได้ในเวลานี้แล้ว ถ้าเขากลับมาต้องใช้สมองกับหัวใจ คือความคิดความอ่านสมองความรู้สึก คิดเยอะๆ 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 ว่าเขามาในรูปแบบไหน มาด้วยความแพ้ทางคิดถึงคุณสุดๆ ปาฏิหาริย์นำมาแล้ว แต่ก็นำมามาซึ่ง ยังมีข้อแม้บางอย่างเกิดขึ้นด้วยเนาะ ความรักใครมันจะราบรื่น ทีนี้อาจารย์วาสนาเนี่ยเป็นคนอ่านไพ่ ถ้าไพ่บวกก็อ่านอ่านดีแหละ ถ้าไพ่ลบก็อ่านแบบโอ้โหสุดขั้วเหมือนกัน ดังนั้นชีวิตคนเราอ่ะ อาจารย์ไม่สามารถให้พลังงานบวกได้ทุกคลิปนะคะ อาจารย์เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าไพ่มากๆ จะไม่ไม่มีการบิดพลิ้ว ดังนั้นถ้าใครรู้สึกอยากให้จบแบบ happy ending เนี่ย อาจารย์มองว่าคลิปนี้มันอาจจะเป็นพลังงานไม่ใช่พลังงานนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังมีข้อแม้ที่ตามติดในเรื่องการกลับมาไง มันจะ happy ending เลยเหรอ คนเราห่างกันไปตั้งนานเนาะ แล้วไพ่ Tower ถล่มอ่ะ โอ้ยถล่มถล่มนะ มันก็ต้องมีอะไรมาบ้างนะนะ ใครเอ็นดูอาจารย์นะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจตัว เอส หรือปุ่มขอบคุณนะคะ ที่ทางช่อง YouTube จัดทำขึ้น เป็นการสนับสนุนช่องอาจารย์อย่างถูกต้องนะคะ คุณก็สไลด์จำนวนสนับสนุนได้เลย หรือว่าใครอยากจะแบบว่าอาจารย์หนูหนูขอแชร์ได้ไหม ยินดีค่ะ ใครแชร์ให้อาจารย์นะคะ ขอให้ความรักของคุณเคลียร์ ขอให้ความรักของคุณมีเหตุผลที่งดงาม และขอให้ความรักของคุณมีเกณฑ์การกลับมาที่ยอดเยี่ยมนะคะ การแชร์คือผู้ให้ ผู้ให้ก็คือบางคนอาจจะอึดอัดอยู่แล้วพอเจอคลิปนี้เขาอาจจะได้มุมมองความคิดที่ดีก็ได้ค่ะ เหมือนคุณกระจายองค์ความรู้แชร์การดูดวงออกไปจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองที่ไหนเนาะอ่ะวันนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ